รถไฟไปหาเธอแล้ว รอให้ห้างเปิดอีกประมาณ มื้อนี้วันเสาร์ห้างจะเปิด 10 โมง ถ้าวันธรรมดาห้างจะเปิด 10 โมงครึ่ง ช่วงนี้ก็สิย่างถ่ายรอบๆ ให้พวกเจ้าเบิ่ง ข้อยสิย่างอ้อมมาทางทิศตะวันออก พี่น้อง อีก 20 นาทีห้างเปิด สิยืนรอ เออระเหยกับเขาก็จั่งใดอยู่นะ ก็เลยสิย่างมาเบิ่งด้านนี้ ปกติเส้นนี้เขาจะบ่ค่อยเปิดเด้ เขาจะปิดไว้ หลังๆ เขาก็เปิด พู้นตรงนั้นก็จะมีต้นคริสต์มาสพี่น้อง อันนี้ข้อยมาด้านทิศตะวันออกของอีกฝั่งหนึ่ง ข้อยย่างโค้งมาจากด้านหม่องลานจอดรถ ข้อยจอดรถเก๋งข้อยไว้ทางนั้น นี่ก็สิย่างมา โอ้ย ผู้ใดเอาอันนี้มาไว้นี่เนาะนี่ ตั้งใจหรือว่าจั่งใดเนาะ ตั้งใจหรือว่าเนี่ย มันแตกแล้วเนี่ย สงสัยเด็กแตก อันนี้ก็สิมานี่ ก็สิลงอุโมงค์บันไดนี่เด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังกวาดลานมันอยู่ อันนี้เตยด่าง ต้นไม้ข้อยก็รู้บางชนิดละพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่ได้อยู่ในวงการต้นไม้แล้ว เตยด่าง ต้นไม้มันบ่ค่อยงาม มันหน้าแล้งเนาะ นี่แหละ ผู้บ่าวข้อยนั่งรอ เดี๋ยวข้อยสิไปถ่ายรูปกับลาวก่อน เดี๋ยวข้อยจะขึ้นไปถ่ายตรงนั้นให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวถ่ายคู่กับผู้บ่าวก่อน ไฮ ไฮ เป็นไงเธอนั่งคนเดียว เธอนั่งคนเดียวเป็นไง รอฉันอยู่ละสิ เดี๋ยวฉันจะนั่งกับเธอ นั่งกับเธอเป็นเพื่อน นี่ผู้บ่าวข่อยเพิ่นโอบข่อยไว้ ที่รักกลับบ้านก่อน นู่นจะขึ้นไปถ่ายตรงนู้น คริสต์มาส อันนี้ข้อยจะขึ้นไปตรง มันมีบันไดแล้วมันมีเหมือนคล้ายๆ บันไดเลื่อนนะ แต่ว่ามันก็เหมือนขึ้นบันไดละ แต่ว่าข้อยจะขึ้นทางนี้ไป ห้างยังบ่เปิด อ๋อ กระเป๋าข่อยคือเปิดล่ะ สว่าข่อยมาถ่ายบันไดพวกเจ้ามึงเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง มันก็สิมีมุม อ๋อ เขาทำเป็นลาน เหมือนลานดนตรี ลานอาหารเลยพี่น้อง เหมือนลานดนตรี ลีโอ เขาทำเป็นฮ้านวงดนตรีนะคะ นี่ โต๊ะเขาก็จะเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆ ที่เขาเฮ็ดซุ้มไว้นี่พี่น้อง โอ้ นี่ก็จะมีต้นคริสต์มาส ต้นสูงเลยพี่น้อง สูงจักเมตรเอาจะว่า พี่เลาะ ฟิว เย้ แล้วก็จะมีต้นน้อยๆ สองสามต้นอยู่หม่องนี้ ตัวนี้สีขาวก็คือหิมะนะคะ หิมะเกาะ ก็สวยนะ สวยนะ นี่ก็สวย สวยไปเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นจุดรวมพลว่าซั่นตรงนั้น เขาเขียนจุดรวมพล สมมตินัดกันเขาก็จะบอกกันว่าจุดรวมพล ก็สิฮู้เซ็นทรัลขอนแก่น ก็สิหากันได้ง่ายๆ ตรงนี้มีมิกกี้เมาส์ด้วย พี่น้อง มีมิกกี้เมาส์ด้วย อันนี้บริเวณรอบๆ เลยพี่น้อง ข้อยก็อยากถ่ายรูปกับมิกกี้เมาส์แท้ละบาดนี้ ผู้ใดสิถ่ายรูปให้ข้อยเนาะบาดนี้ เดี๋ยวข้อยถ่ายมิกกี้เมาส์ก่อนเด้อ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นซุ้ม มันซุ้มคือจั่งซุ้มคริสต์มาสแหม เป็นรูปดาว รูปหยัง ยามกลางคืนเปิดมาก็สิเป็นแสงไฟแบบสวยๆ เนาะ คนก็มานั่งรอเข้าห้างกัน ตอนนี้ข้อยเดินมาประมาณ 15 นาทีแล้วพี่น้อง ข้อยเดินผ่านไป 15 นาทีแล้ว ฝั่งนู้นก็จะเป็นสัญลักษณ์กล่องข้าวเหนียว เห็นบ่พี่น้อง เหลี่ยมแมบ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 อยู่นั่น กล่องข้าวเหนียวเด้อนั่น เปิดฝาไป อันนี้เป็นต้นหญ้า นี่ ถ้าเฮาลูบมันมาจั่งซี้มันจะเหมือนหนอนนะ แต่น้อยเล่นพี่น้องเบิ่งเด้อ ลูบมันมาจั่งซี้ มันจะเหมือนหนอน แต่มันหลุดไปแล้ว หลุดแฮงไปหน่อย ปกติถ้าห้างเปิดเขาจะเปิดน้ำพุนำ น้ำพุก็สิไหล นี่ อันนี้น้ำพุยังไม่เปิดนะ แต่ว่ามันอาจจะมีตรงไหนแบบซึมสักที่หนึ่งเนี่ย พี่น้อง อันนี้จะเป็นด้านหน้าเลย ด้านหน้าของเซ็นทรัล ตึกโน้นสิเป็นโรงพยาบาลขอนแก่นราม โฆษณาให้เพิ่น อ๋อ อันนี้ก็จะมีคนมายืนรอ ถ้าบ่เป็น ถ้าห้างเปิดน้ำพุมันก็สิพุ่งไหล อันนี้คือกัน ก็จะเป็นน้ำตกไหล อันนี้ก็จะเป็นคนรอ ทำไมเขาต้องทำสัญลักษณ์เป็นมิกกี้เมาส์อ่ะ เนี่ยมิกกี้เมาส์นะเนี่ย ทางเข้านี่เป็นมิกกี้เมาส์เลยพี่น้อง พอเราเดินเข้าไปห้างแรกที่เราจะเจอก็คือยูนิโคล่ อันนี้ข้อยย่างได้มาถึงรอบข้างหน้า เพราะว่าอีกด้านข้างนึงก็จะเป็นโซนที่ข้อยลงหม่องจอดรถ มันสิเป็นโรงจอดรถ ข้อยก็สิรอเข้าด้านหน้านี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ล่ะเซ็นทรัลนะคะ เดี๋ยวรออีก 3 นาที 3 นาทีก็ได้เข้าแล้ว แค่นี้ล่ะพี่น้อง พี่น้อง เปิดแล้ว ย่างตามเข้าไปนี่ล่ะ เปิดแล้ว อันแรกที่เราจะเจอก็คือยูนิโคล่นะคะ แต่เราไม่มีตังค์หรอก เรามีตังค์อยู่ 20 บาท <laughs> ไปแล้ว